สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ ทำไมคุณคือหนึ่งเดียวในใจเขา มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ จะเลือกจากรูปที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกรูปนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลขหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าทำไมคุณคือหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโรต์ก่อนนะ อย่างแรกเลย เรารู้สึกก่อนที่พี่ไพ่จะกระซิบบอกเนาะ เรารู้สึกได้ถึงความสบายใจที่คุณมีให้กับเขาเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าในยามที่เขาคิดถึงคุณก็ได้เนาะ คุณเป็นความสบายใจ คุณเป็นความเย็นใจ คุณเป็นความ ความสุขที่ไม่ได้เกิดขึ้นประเดี๋ยวประดาวอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบเย็นๆเนาะ มันอาจจะดูไม่ได้แบบหวือหวา อาจจะไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำอะค่ะ แต่คุณมอบความสบายใจให้กับเขาอย่างน่าประหลาดแล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ในนั้นด้วยนะ แปลกไหม คือผสมกันระหว่างเย็นกับอุ่น อุ่นใจ สบายใจ เย็นใจ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ไพ่จะอธิบายขยายความว่ายังไงต่อเนาะ อุ้ย ออกทีเดียวพร้อมกันเลย สี่ใบเลยไหมนี่ Five of Wands Oh my god Five of Wands นะคะ Six of Wands Seven of Cups <laughs> เราเจอกันอีกแล้วนะ หมายเลขนะคะ ห้า หก เจ็ด บาท หมายเลขดีแท้เนาะ อืม เหมือนมีความรู้สึกอยากได้อีกสักใบหนึ่ง โห คุณเป็นคนที่แบบว่า total package มากเลยแบบ มีทุกอย่างครบจบในคนเดียว ว้าว Two of Wands ค่ะ อืม มีโอกาสเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นได้ด้วยนะ อ่า อย่างแรกเลย ที่พี่ไพ่บอกเราเนาะ คุณมีความเข้ากันได้กับเขามากๆนะคะ เข้ากันได้ในที่นี้ทั้งในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดี แล้วก็ในวันที่มีปัญหาค่ะ คือ แทบไม่ต้องอธิบายเนาะ เราก็จะสามารถอยู่กับใครสักคนได้ในวันที่แบบยังไม่เจออุปสรรคปัญหาอะไร วันที่ ทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีคลื่น ไม่มีอะไรรบกวน ส่วนใหญ่แล้ว ถ้า <laughs> ไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหาอะไรเนี่ย วันที่ดีวันที่ ฟ้าใส ท้องฟ้างดงามเนี่ย ก็แฮปปี้กันกันดีเป็นปกติอะค่ะ แต่ที่เหนือชั้น ไปกว่านั้นคือในวันที่มีปัญหาค่ะ คุณเป็นคนที่สามารถ จัดการกับ ปัญหา แล้วก็ เหมือนหาทางออก ให้กับสิ่งที่คุณสองคนเจอ คือถ้าสรุปง่ายๆเราจะชอบใช้คำว่าเป็นคนที่ทะเลาะกันเป็น ในทุกคู่อ่ะมันจะเจอเรื่องทะเลาะอยู่แล้วนะคะ ไม่มากก็น้อย แต่คุณเป็นคนที่ เหมือนทะเลาะกันแล้วรู้สึกดีมากกว่าเดิม รักกันมากกว่าเดิม เข้าใจกันได้มากกว่าเดิม แม้ว่าจะ มีความแตกต่างสักเท่าไหร่ แต่เหมือนอย่างน้อยอ่ะ มันมีใจที่สู้อยู่ในนั้น มันมีใจที่ มันเหมือนกับ คือ บางคนอะ เวลาเป็นแฟนกันทะเลาะกันอะ ชอบลืมว่าอีก อีกฝั่งหนึ่งอะเป็นคนที่เรารักเนาะ มันจะทะเลาะกันหน้าดำหน้าแดง แล้วก็มันก็จะ มาจากอีโก้ มาจากอคติ มาจากอะไรบางอย่างที่ ที่ตัวเราเป็นอะ แต่สำหรับคุณอะ คุณไม่ได้ลืมว่าอีกฝั่งหนึ่งอะคือใคร เหมือนกับ <laughs> พูดแล้วก็ตลกเอง เหมือนกับทะเลาะกันไป แต่ก็ยังคิดถึงใจของอีกฝ่ายด้วย เอ๊ะ จะพูดคำนี้เขาจะโกรธไหม จะแสดงพฤติกรรมออกแบบเนี้ย เขาจะรู้สึกยังไง ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้สึกแบบ คือเวลาเหมือนทะเลาะกันมันก็ เอิ่ม มันก็หัวร้อนอยู่เนาะ แต่มันไม่ได้แบบว่าฉันหัวร้อนแล้วฉันจะหยุมหัวเธอ <laughs> คือแบบไหนๆก็ร้อนแล้วก็ไหม้กันไปเลยละกัน เอาให้ จัดการกันไปคนละข้างนึงไปเลย มัน มันไม่ได้มีความรู้สึก อยากเอาชนะอะไรแบบนั้นน่ะ มันเป็นการทะเลาะที่อยู่บนพื้นฐานของความเมตตา มันเป็นการทะเลาะของพื้นฐานของ เอ่อ คนที่รักเราก็เป็นห่วงกัน แล้วก็ปรารถนาต่อกันอย่างแท้จริงอ่ะ อืม ไม่ได้ทะเลาะให้ ให้อีโก้ของตัวเองชนะ เราก็ไม่ได้ทะเลาะแล้วอยากชนะด้วย แต่ ที่พยายามอยู่เนี่ย มัน มันอยากให้ทะเลาะแล้วสองคนชนะ แปลว่า มันต้องหาจุดอะไรบางอย่างที่ ไม่ให้อีกคนนึงได้แล้วก็เสียแบบอย่างสมบูรณ์อ่ะ คือมันมีได้มีเสียอยู่แล้ว แต่คนนึงก็ได้ประมาณนึง คนนึงก็เสียประมาณนึง แต่ มันคล้ายๆกับอะไรนะ เหมือน อ่อนข้อ เหมือน ออมชอม เหมือนประนีประนอมอ่ะ อืม ประนีประนอมเพื่อที่จะ ไม่ไปทำลายอีกคนนึงโดยเด็ดขาด หรือว่าแบบ กวาดชัยชนะมาแต่เพื่อตัวเองอย่างเดียวโดยที่แบบ ไม่ได้สนใจว่าอีกคนนึงจะรู้สึกยังไงขอให้ ได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือว่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ อะไรประมาณนี้ มันมีความยอมอยู่ในนี้เยอะนะคะ มันมีความยอม มันมีการต่อสู้กับ อีโก้ของตัวเองเยอะ แต่มันจัดการได้ดีนะ มันเหมือนมันวางสมดุลได้ดีอะ คือทะเลาะแน่นอนแต่ แต่ทะเลาะแล้วก็ หาทางที่จะ ปรับความเข้าใจแล้วไปต่อให้ได้นะคะ คือ อืม ถ้าตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของตัวเองอยู่แล้ว หมายความว่า ตัวคุณน่ะ พื้นฐานแต่ดั้งเดิมอะ เป็นคนที่ ทำอะไรแล้วมีจุด มุ่งหวังหรือเป้าหมายในทางที่ดีนะคะ จะเป็นชัยชนะ จะเป็นรางวัล จะเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตอะ ฉะนั้นพอมีความรักอะค่ะ คุณก็มีเป้าหมายในทางที่ดีเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ฉัน อยู่ในเกมของความรักละ ฉันก็จะต้อง ที่หนึ่ง ฉันต้องได้หมดหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่มีฉัน มันไม่มีเธอ แต่มันมีเราไง มันเป็น มันเป็นการเล่นเกมที่เป็นทีม ทีมเทียมเดียว ทีม ทีมเดียวกันนะคะ เราจะไม่ทะเลาะกับทีมตัวเองใช่ไหม เราจะไปต่อสู้กับโลกภายนอกมากกว่าที่จะแบบมาต่อสู้กับคนที่เรารักอะ เวลามีปัญหาเนาะ คือเหมือนแบบ เหมือนคนสองคนต้องจับมือแล้วก็ ไปด้วยกันผ่านไปให้ได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่อง เรื่องแรกเรื่องหนึ่งเนาะ เอ่อ ถัดมาเนี่ย เรามองว่าคุณเหมือนย้อนกลับไปเมื่อกี้เลยว่า คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว แล้วคุณก็มาต่อยอดในความสัมพันธ์ทำให้มันดีต่อนะคะ คนที่เข้ามาเขาก็อุ่นใจมีความสุขได้เลยว่า คนคนนี้ จะไม่ทิ้งกันไปกลางทางแน่นอน หรือว่า ต่อให้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นน่ะ จะไม่เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ทำอะไรโดยไม่คิดอ่ะ คือ อย่างน้อยก็ไม่หาย อย่างน้อยก็ไม่หนี เวลามีปัญหาเนาะ ไม่หาย ไม่หนี ไม่โกหก ไม่เล่นเกม อะไรทำนองเนี้ย มันเป็นศักดิ์ศรีของผู้ชนะไง มันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่ตั้งใจดีปรารถนาดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีความพยายาม มีความอดทน อยู่ในนั้นอยู่แล้ว มันแทบจะครบองค์ประกอบเลยนะ คนที่แบบ พยายามจะทำอะไรก็ตาม แล้วก็คาดหวังในเรื่องของความสำเร็จอะ แล้วก็เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจ ในตัวเอง ข้อดีของคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองก็คือเขาจะ กดดันคนอื่นน้อยลง เหมือนกับคนที่สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เขาก็จะไม่ไปดึงความสุขจากคนอื่นเนาะ แล้วก็จะไม่ไปเอาเปรียบคนอื่นด้วย เพราะเขาก็หาได้เองมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม คือมีครบ มีพร้อม ไม่จำเป็นต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะ แต่เอาเป็นว่าส่วนมากส่วนใหญ่มี อันนี้ก็ใช้ได้ละ นะคะ มากมายไปกว่านั้นอีก มากมายกว่า เอ่อ ความเก่งกาจ ความสามารถที่มีในแบบฉบับของคุณแล้วนะ ยังเป็นคนที่แบบมีความสามารถเยอะ หรือว่าเป็นคนที่แบบมีหลากหลาย มูดหลากหลายอย่างอยู่ในตัวคนคนเดียวกันนะคะ คือเช่นว่า เห็นเก่งๆแบบนี้นะ แบบงานนอกเก่งอะ งานในบ้านก็อาจจะเก่งด้วย หรือ มีความสามารถหลายอย่างอาจจะหยิบจับงานทำอะไรก็แบบ ดูง่ายดูเก่งไปหมดนะคะ ให้ทำอะไรก็ ดูจะสำเร็จไปหมดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ ดูว่าเป็นคนที่แบบมีตัวเลือกเยอะในชีวิตนะ มีตัวเลือกเยอะมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าในชีวิตมี เนื่องจากเป็นคนที่แบบทำอะไรก็สำเร็จเนาะ ก็เลยมีคนให้โอกาสในชีวิตเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ เป็นคนที่สามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน <laughs> อายุน้อยร้อยล้านใช่ไหม ทำมาทั้งหมดร้อยกว่าล้านแล้วใช่ไหม ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จเนาะ เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะสำเร็จแบบนี้ก็ได้นะคะ มีความพยายามเป็นเลิศ มีตัวเลือกเยอะ อีกในหนึ่งจะแปลว่าคุณเป็นคนเนื้อหอมก็ได้นะ มีคนสนใจเยอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีคนสนใจเยอะ มีคนชอบคุณเยอะ อันนี้ก็ทำให้เขาปลื้มเหมือนกันเนาะ คือแบบ คนเราอะถ้ามีคนชอบเยอะขนาดนั้นมันต้องมีของดีอะไรสักอย่างใช่ไหม เขาก็คงจะปลื้มเนาะว่า ดูสิ ขนาดคุณมีตัวเลือกเยอะขนาดนี้ เป็นคนที่เก่งขนาดนี้ เป็นคนที่ดีขนาดนี้ คุณยังเลือกเขาเลย มันช่างน่าภูมิใจยิ่งนัก <laughs> ใดๆก็ตามค่ะ ฟังมาทั้งหมดนี่ค่อนข้างเครียดนิดนึงเนาะ อาจจะ <laughs> ดูซีเรียสนิดนึง แต่ในท้ายท้ายที่สุด มัดใจสุดๆแล้วเนาะ ไม่มีอะไรเกินไปกว่า ตอนต้นที่เรา จั่วหัวไว้เลยว่า คุณคือความสบายใจของเขาจริงๆนะคะ เป็นความสบายใจที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย ในทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นธรรมชาติที่ตัวคุณเป็นอ่ะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวของตัวเองเลย แล้วการเป็นตัวของตัวเองของเขาอ่ะ คุณก็ไม่ได้ดูถูกหรือว่า ไม่ได้เหยียดหยาม ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกไม่ดีแม้แต่น้อย มากไปมากมายไปกว่านั้นน่ะ มันเป็นคนสองคนต่างที่ รับกันได้ในข้อดี และอยู่กันได้ในข้อเสียทั้งสองคนเลย เป็นความ แทบจะเรียกได้ว่า perfect match เลยเนาะ การมาเจอกันครั้งนี้ นะคะ เหมือนแบบ อืม เอ่อ อะไรใดๆที่เขาค้นหาเนี่ย มาอยู่ในตัวคุณแทบทั้งสิ้นนะคะ เรามีความรู้สึกว่า นอกเหนือจาก ความสบายใจความสุขใจแล้วเนี่ย มันดู มันสามารถมองดูว่าแบบ เขาสามารถฝากชีวิตไว้กับคุณได้อะมันดูมองมองดูแล้วมีอนาคตเนาะกับคนเนี้ย อนาคตมันไม่ใช่แค่แบบว่า พอจะไปด้วยกันได้อะแต่มันถึงขั้นกับว่า เขาไว้วางใจคุณอย่างสุดซึ้งเลยเชื่อใจคุณมากๆนะคะ รู้สึกได้ว่าเหมือนเป็นคนอีกคนหนึ่งอะที่เกิดมาเพื่อ กันและกันจริงๆเนาะ เพราะใดๆก็ตามอะค่ะ ให้เก่งให้สวยให้ดีให้เลิศให้อะไรมากมายแค่ไหนอะสุดท้าย ไม่แพ้ความสบายใจเนาะอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจใครๆก็อยากอยู่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาได้เจอแล้ว ตรงนี้นี่แหละ แต่เขาว่าโชคดีกว่าใคร คือเขาว่าไม่ได้ไม่ได้แค่ความสบายใจ เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างครบเลย ใน ในคู่ของคนคนหนึ่งที่ควรจะมีอะค่ะ เขาโชคดีมากกว่าคนอื่น <laughs> คือ สำหรับตัวนางนะ นางมองการไกลแบบ ปลายทางอยู่กับคนนี้แฮปปี้แน่นอน มีความสุขแน่นอน ในความคิดที่เขารู้สึกเขาเชื่อแบบนั้น แล้วก็ในทุกๆวันที่เขาอยู่มันก็ตอกย้ำความเชื่อของเขาว่าสิ่งที่เขาเชื่อถูกต้องแล้วจริงๆนะคะ สิ่งที่เขา เลือกนั้นน่ะถูกต้อง แล้วเขาก็ดีใจมากเลยที่คุณก็เลือกเขาเช่นกันนะคะ เป็นแบบ แทบจะเป็น happy ending เนาะ ที่เหลือคือแค่แบบ เอ่อ ถ้ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือที่เหลือคือแค่มา มาอยู่ด้วยกันเท่านั้นเอง คือเรื่องอื่นมัน มันครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ plan อะไรในอนาคตอะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าเหมือนแก่นแกนกะแกนกลางของความรักเนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์ มันค่อนข้างมั่นคงมากแล้วนะคะ แล้วก็มันมีมากกว่าแก่นอะมันไม่ใช่แค่ดีแต่มันมีความสุขด้วย ก็เลย แทบจะเรียกได้ว่าเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบของคนคนหนึ่งที่ควรจะมีควรจะได้เลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือก หมายเลขสองหรือว่าเลือกรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า ทำไมคุณคือหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ <laughs> เราจะบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบอ่อนหวานเนาะ อ่อนหวาน อ่อนโยน แล้วก็เหมือน เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะมีค่ามากเลยที่ มันเขาฝากหัวใจไว้กับใครสักคนหนึ่งอะแล้วคุณดูแลความรักของเขาได้แบบดีงามมากๆเลย หวานเนาะ ดูสิ พี่ไพ่ก็เนาะ The Lover นะคะ โอ้ยเขินเนาะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นดวงของตัวเองเปิดเองเขินเองดู Nine of Cups อืม มาค่ะ จิกหมอนแตกกันไปเลยนะคะ Ten of Wands นะคะ อ่า อีกสักใบ โอ้ยเขิน Four of Swords ค่ะ อืม คุณคือ safety net จริงๆ คุณคือ safety net ในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่า ตัวเขานะ ให้เขา ออกไปทำงานเหน็ดเหนื่อย เจอเรื่องอะไรไม่ดี เจอคน ไม่ดี เจอคนไม่น่ารัก เจอคน toxic คือชีวิตเขาอะจะ อิบอายยังไง <laughs> เราพยายามเซ็นเซอร์ตัวเอง อิบอายยังไงก็ไม่รู้แหละ ขอ ขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆทุกอย่างจะโอเคมากเลย คือเหนื่อยจากที่ไหนมานะ เขารู้ว่า กลับมาบ้านหรือว่าโทรหาหรือได้ยินเสียงอะ ความทุกข์มันเหมือนกับ มันไม่ได้หายไปในทันทีนะ แต่มันเหมือนกับว่าแบบ เหมือนคุณมีมนต์วิเศษอะไรสักอย่างอะ ปิ้ง แค่ได้ยินเสียงว่าไง โหชื่นใจเลย อีกคนนึงนี่คือฟินไปแล้วนะคะ ฟินไปแล้วหรือถ้า รู้สึกว่าณตอนนั้นน่ะกำลังเหนื่อยอยู่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอแบบ เจอหน้าคุณเห็นหน้าคุณอะ หรือมองรูปคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแรงฮึดสู้เหมือนเป็น power bank เนาะชาร์จแบตขึ้นมาจากที่แบบ <laughs> เกลี้ยง เกลี้ยงไม่มีเหลือ เจอ super power bank เข้าไปนี่แบบโอ้โห เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เอ่อที่ชาร์จที่มันวัตต์มันสูงๆอ่ะใช่ไหมที่มันชาร์จเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นประมาณนั้นอ่ะเป็น super high speed charge อะไรอย่างเงี้ย เสียบปุ๊บขึ้นปั๊บอะไรอย่างเงี้ยได้ทันทีเลยความอบอุ่นใจความสบายใจความสุขใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะกลับมาดีเลยทั้งที่สถานการณ์อ่ะ มันอาจจะแย่มากเลยนะมันอาจจะทุกสิ่งทุกอย่างจะดูจะ หาทางออกยังไม่ได้ด้วยซ้ำอะแต่เขาแค่รู้ว่า บนโลกใบนี้เขามีคุณอยู่อะทุกอย่างมันโอเคแล้วทุกอย่างมันดีแล้วมันมันคุ้มค่ามากพอที่เขาจะออกไปเหนื่อยออกไปเจอกับอะไรแย่ๆ ออกไปทำอะไรก็ได้แค่หันมาแล้วเจอคุณ ก็สุขใจก็ดีใจ คุณคือ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาแล้วอะคุณเป็น เป็นหัวใจเป็น ความรู้สึกที่มันเกินไปยิ่งกว่าคำว่าดีไปนานมากแล้วนะ เป็นคนที่ ฝากใจเอาไว้แล้วไม่รู้สึกผิดหวังเลยแม้แต่น้อยนะคะ แล้วก็ เป็นที่ พักพิงใจเป็นที่พึ่งทางใจได้อย่างดีเลยโดยที่บางทีคุณไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะอย่างที่บอกว่าบางทีเขาแค่ดูรูปคุณเองได้ยินเสียงคุณเอง เอาหัวมาพิงไหล่สักหน่อยขอกอดสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็ฟินมากมายแค่นี้ก็ชีวิตก็ดูว่า มันมีความหมายอ่ะมันมีความสุขมากแล้ว การที่มีคุณอยู่ในชีวิตมันยิ่งกว่าถ้วยรางวัลความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยได้มานะคะ เอ่อ และยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่แบบได้ทุกอย่างในชีวิตครบแล้วนะถ้าจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็นี่แหละความรักดีๆที่ไม่เคยได้แบบนี้แหละแค่นั้นเองง่ายๆแบบนั้นเลย คุณเป็น คนที่ไม่ต้องทำอะไรมากมาย คำว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่คือ เอ่อ เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำลงไปต่างหากมัน มันแสดงได้อย่างแจ่มชัดถึงความรู้สึกที่ว่า เอ่อความรักความห่วงใยต่อใครอีกคนหนึ่งอย่างแท้จริงอะค่ะ เรา มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะดูแลเขาได้แบบทุกด้านทุกสิ่งทุกอย่างทุกความคาดหมายทุก ทุกมิติทุกอนูทุกสเต็ปอะทุกลมหายใจเอางี้ละกัน คือ <coughs> ขออนุญาตเปรียบเทียบเนาะคือถ้าจะมีใครรักเขามากกว่าพ่อแม่ก็คุณนี่เลยนะคะไม่ไม่มีอีกแล้วที่จะ รักห่วงใยและปรารถนาดีต่อเขาอย่างแท้จริง และไม่ว่าเขาจะทำตัวงอแงแบบไหน เขาจะเจออะไรมาในชีวิต เขาจะอยู่ในรูปแบบไหน คุณรักเขาทั้งหมดเลย รักในแบบในด้านดีที่เขาเป็น แล้วก็ไม่ได้มายในข้อเสียที่เขาเป็น แล้วก็ช่วยพยายามที่จะปรับปรุง อะไรที่ไม่ดี ที่มีให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วสิ่งใดที่เป็นความทุกข์เป็นความร้อนใจของเขาเนี่ย คือ <laughs> เรามีความรู้สึกว่าเหมือนพี่ไพ่บอกอย่างนี้นะ คือสมมุติถ้าเขาโทรมาบอก <laughs> เจอคนไม่ดีอะ เจอคนไม่น่ารัก เจอคน toxic ใส่อะไรเนี่ย คุณจะโวยวาย คุณจะโกรธ คุณจะโมโหยิ่งกว่าเขาอีกนะ คือ <laughs> เขาฟังแล้วเขาคงขำนะว่าเขายังไม่รู้สึกขนาดนั้นเลย แต่คุณแบบรู้สึกไปมากกว่าเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า ถ้าเขาประสบความสำเร็จหรือทำอะไรดีสักอย่างเนี่ย คุณก็จะตาเป็นประกายแบบมีความสุขยิ่งไปกว่าตัวเขาอีกอะ่ะ เขาคงจะประหลาดใจไม่น้อยที่ <laughs> มันจะมีมนุษย์คนไหนเนาะที่จะทุกข์ไปมากกว่าตัวเขาเอง แล้วก็สุขไปมากกว่าเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เนาะ มันก็เลยแบบมองดูแล้วเออ ดีจังเลยเนาะที่ชีวิตเรามีคนรักเป็นห่วง ดูแลได้ขนาดนี้อ่ะ แล้วก็ดูแลไม่ไม่เคยห่างไปไหน ไม่เคยหายไปไหนด้วยนะ พร้อมอยู่เสมอพร้อมตลอดเวลา บางทีอาจจะ รักมากมายเกินไปด้วยซ้ำเนาะแต่มันไม่มีรักครั้งไหนที่มันรักมากเกินไปหรอก อาจจะ การแสดงออกอาจจะโอเวอร์ไปบ้าง อาจจะเยอะไปบ้าง อาจจะล้ำเส้นไปบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันมาจากความปรารถนาดี เจตนาที่ดี ที่คนคนนึงมีให้อีกคนคนนึงอย่างแท้จริง คือมันอารมณ์เหมือนกับ เราจะไม่ค่อยเจอนะคนที่แบบ เออเป็นเดือดเป็นแค้นหรือเจ็บแทนเราอะแต่คุณเนี่ยเป็นเป็นมากด้วยเป็นเวอร์วังเป็นเป็นหมดอะเป็นเหมือนแบบว่า คุณรักเขาเหมือนไม่อยากให้เขาทุกข์เลยอยากเก็บความทุกข์ไว้ที่ตัวคุณคนเดียว แล้วก็ ดูแล ระแวดระวังในทุกๆมิติในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเลยคือแบบ มัน มันน่ารักเนาะคือมันเป็นการทำดีต่อกันแบบทุกๆลมหายใจทุกๆทุกๆขณะเลยว่าแบบเหมือนเหมือนคนสองคนที่นึกถึงและคิดถึงกันอยู่แทบจะตลอดเวลาเหมือน เหมือนเป็นคู่ที่แบบเหมือนเอามาผสมรวมกันอะแล้วก็แบ่งแยกออกจากกันคนละฝั่งคือในตัวเขาก็มีคุณในตัวคุณก็มีเขาเขาทำอะไรเขาคิดถึงคุณคุณทำอะไรก็คิดถึงเขา มัน มันให้กันไปให้กันกลับอะ มันไม่ใช่เป็นคู่ที่เทคหรือว่า ฉันจะได้อะไรจากเธอบ้างแต่มันเป็นคู่ที่ เริ่มต้นด้วยคำถามที่ดีว่าฉันจะให้อะไรคุณได้บ้าง วันนี้ฉันจะทำอะไรเพื่อคุณได้บ้าง ฉันจะทำยังไงให้คุณมีความสุขได้มากกว่านี้อีก ฉันสามารถรักคุณได้ได้มากกว่านี้ไหม ฉันสามารถทำตัวเองให้ดีขึ้นไปมากกว่านี้ไหม ฉันจะเป็นแฟนที่น่ารักได้มากขึ้นไหม <laughs> ฉันจะงอแงได้น้อยลงไหม ฉันจะหายหงุดหงิดในข้อเสียของคุณได้น้อย น้อยลงไหม คือมันเต็มไปด้วยความรักเนาะ เต็มไปด้วยความรัก The Lover ก็บอกอยู่แล้วว่ารักจริงๆนะคะ ตามด้วย Nine of Cups ก็คือรักทุกอนูเนาะ รักทุกอนูเลย รักแล้วก็พร้อมที่จะดูแลเป็นคู่ที่แบบ เราว่ามันมันให้ feel หลายๆอย่างนะ มันไม่ได้ให้แค่แบบ feel แฟนอะมันเป็น feel เพื่อน เป็น feel ครอบครัว มันเป็น เป็นความสบายใจ เป็น เป็นทุกอย่างให้แก่กันและกันอย่างแท้จริง แต่มากมายไปกว่านั้น คือใน part ซีเรียส ใน part ที่แบบว่าร่วมหัวจมท้ายกันในวันที่ทุกข์ใจเนี่ย มันก็มีอยู่แล้ว มันก็หนักแน่นอยู่แล้วเนาะ คือต่างคนต่างหันมามองกันและกันอยู่มากแล้ว หรือเขาหันกลับมามองเมื่อไหร่เขาจะเจอคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ เขาก็ชื่นใจมากมากมายอยู่แล้วนะคะ แต่มากมายไปกว่านั้นน่ะ มันเป็นคู่ที่แบบ ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องคุยกันก็ได้นะ ก็มีความสุขแค่อยู่ได้ใกล้ๆกันนะ แค่นั้นเลย ไม่ต้องมีกิจกรรมอะไรมามาทำให้มันประกอบเพื่อที่จะมีความสุขอะ แต่แค่รับรู้ถึงความเป็นไป หรือแค่ได้อยู่กับเขา แค่ได้เห็นหน้าเขา แค่รู้ว่าอีกคนนึงมีความสุข แล้วเขามีความสุขอะแค่นั้นเลย แล้วดันคิดเหมือนกันทั้งคู่เลย คิดเหมือนกันทั้งคู่ รู้สึกแบบเดียวกันทั้งคู่ก็เลยแบบ อืม อิจฉาเนาะ <laughs> อยากจะจิกหมอน แต่มันเป็นความอิจฉาที่แบบเราแบบดีใจเนาะ ดีใจที่ที่คุณเจอสิ่งที่ดีงามนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้บังเอิญหรอก มันไม่ได้ มันไม่ได้ได้มาง่าย มันไม่ได้ไปไปขอพรแล้วก็ได้มาแบบฟุกๆเนาะ มันมีที่มา มันมีที่ไป บุญทำกรรมแต่งก็ทำมาด้วยกันมา วาสนาอาจจะทำมาให้คุณสองคนได้เจอกัน แต่ความดีของคุณทั้งคู่ที่ทำต่อที่สานต่อ มันทำให้ มันทำให้ความ เขาเรียกอะไร ทำให้วาสนาเนี่ยมันสมบูรณ์ มันกลายเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นพรหมลิขิตได้ไหม มันเป็นพรหมลิขิตที่สร้างมากับมือของคนสองคน ไม่ใช่แค่ฟ้าประทานพรมาอย่างเดียว แต่คุณทำให้พรที่ฟ้าประทานนั้นน่ะ มาแบบ อื้อหือ เชื่อไหมผู้ประทานพรยังต้องกรี๊ดอะ ยังต้องแบบ ฉันคิดไม่ผิดที่ฉันโยนสิ่งดีๆให้ไอ้สองคนนี้ไป มันดูแลได้ มันรักษาได้ มันทำให้ดีขึ้นน่ะ ฟ้ายังต้องภูมิใจในสิ่งที่คุณสองคนทำนะคะ แต่เราเชื่อว่า ตัวคุณเองก็คงจะภูมิใจในสิ่งที่ ความดีทุกความดีทุกหยาดเหงื่อทุกหยดน้ำตาที่คุณผ่านมา จนกระทั่งมาได้เจอคนคนนี้เนาะ มันก็คุ้มอยู่แล้วเนาะที่ได้ไหมเห็นไหมความดีความศรัทธาที่ฉันเคยทำได้มันไม่ได้หายไปไหนมันอยู่ตรงนี้แหละ วันที่คุณได้รับผลตอบแทน มันก็โชว์ให้คุณเห็นตรงนี้ เลยนะคะ แล้วนี่ก็คือคำตอบเนาะว่า ทำไมคุณคือหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ <laughs> Energy ดีงามมากมายขอบคุณนะคะ เขารักรักคุณเนาะเป็นคู่ที่เขาก็คลั่งรักคุณ คุณก็ดูแลเขาดีดีเขาก็ดูแล กันดีเป็น เป็นสุดยอดของคำนิยามของ destination หรือพรหมลิขิต หรือจะคู่แท้หรือจะ soulmate twin flame ใดๆก็ตามนี่คือของจริงนะคะ คือของจริงไม่ใช่แค่ดีแต่พูดดีแต่คิด แต่ลงมือทำลงมือทำด้วยความตั้งใจอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องจากตรงนี้และตลอดไปนะคะ เราภูมิใจในตัวของคุณสองคนมากๆเลยเป็นคนที่แบบ ฝ่าวิกฤตฝ่า ขวากหนามกันมาจนถึงวันนี้จนมาได้จนได้มาเจอกันเนาะดีใจแทน ดีใจแทนส่ง mini heart ให้เลย ขอบคุณที่รับฟังนะคะพลังงานดีมากเลยขอบคุณมากๆเลย รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย